อ๋อเนี่ยเกือบลืมไปครับนี่ที่ผมบอกว่ามันสามารถเปิดไฟได้ด้วยครับนี่กดสวิตช์ด้านหลังนี่นะแล้วก็นี่ครับมันจะมีไฟด้วยนี่ดูดิ โอ้ยถ้ากลางคืนนี่ได้ขนาดกลางวันนะถ้ากลางคืนอาจจะสวยงามด้วยนะแต่ถ้าเราอยากจะประหยัดพลังงานของเขานะถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะเปิดแต่พัดลมใช้งานอย่างเดียวนะครับ เฮ้ยมีไฟด้วยอ่ะโอ้ยกิ๊บเก๋ดีอ่ะ นี่ครับ โอ้ สวยเลยนะไฟเขาเนาะ นี่ครับ ถ้าเราอยากประหยัดพลังงานครับเราก็กดปิดไฟไว้นี่ <laughs> โอเคเลยพัดลมพกพาแบบมินิแล้วมีไฟด้วยพัดลมพกพาแบบมินินี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์นะครับตามข้อมูลเขาบอกว่าจะใช้เป็นแบตเตอรี่2ก้อนครับก้อนละ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคือมันเหมาะสำหรับเป็นพัดลมพกพาจริงๆครับเพราะว่าสามารถหมุนได้720องศาใช่ครับฟังไม่ผิดพัดลมพกพาตัวนี้สามารถหมุนได้720องศาเลยก็นี่ครับสามารถหมุนตัวด้านนี้ครับหมุนได้เลยนี่ หมุนไปแล้ว360องศาแล้วก็ในส่วนของคอเขานี่ครับก็หมุนไปได้อีกครับนี่ หมุนได้รอบเลย360องศารวมแล้ว720องศาไหมอยากจะวางตั้งหรืออยากจะเอาไปหนีบนะครับนี่มีตัวหนีบโอ้ตัวหนีบนี่แข็งอยู่นะด้านในก็จะมียางนุ่มๆนิดนึงครับโอ้โหตัวหนีบเขาดูดิ โอ้โหหนีบนี่ไม่หลุดง่ายๆแน่นอนเลยฐานเขาก็เป็นแบบนี้ครับมีรูสำหรับเกี่ยวกับน็อตกับตะปูที่เสาด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นยางซิลิโคนตรงนี้ไว้กันลื่นเวลาที่เราวางกับพื้นนั่นเองครับหรือเอาไปหนีบใช้งานครับหนีบที่ตรงที่โต๊ะนี่ได้หมดเลยอยากจะหนีบตรงไหนก็หนีบหนีบในรถหนีบมุมไหนได้หมดเลยเขาจะมีสายชาร์จมาให้ด้วยครับเป็นสาย USB to Type C นะครับก็จะเสียบชาร์จเข้าด้านหลังตัวนี้ครับเป็นรูชาร์จเขานะครับนี้เป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับเปิดไฟได้ด้วยนะตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดพัดลมครับกด1 2 3 4 5สำหรับตัวรุ่น 10,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้จะปรับความแรงพัดลมได้ทั้งหมด5ระดับด้วยกันครับกดอีกทีก็จะปิดครับก็จะวนลูปไปแบบนี้ตามข้อมูลที่ได้มานะครับเขาบอกว่าถ้าลองเปิดเบอร์5แรงสุดนะครับก็จะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณสัก1ชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมงตีสัก2ชั่วโมงเนาะเรียกกลมๆแต่ถ้าใช้สักระดับ3นะครับระดับ3ก็จะประมาณนี้1 2 3ประมาณนี้ เฮ้ยระดับ3นี่ก็รับรู้ได้ถึงความเย็นอยู่นะถ้าระดับ3มันก็ใช้พลังงานน้อยลงมานะครับก็อาจจะเปิดได้นานขึ้นนะอาจจะเป็นสักประมาณสัก3ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงเศษๆอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลองใช้งานดูอีกทีนึงก่อนแล้วก็ในส่วนของการออกแบบเขาถือว่าสวยงามครับนี่ สวยงามดีวัสดุเขาก็ไม่ได้กองแกงเลย อันนี้ผมตั้งใจว่าจะสั่งมาให้ลูกสาวครับเอาไปไว้ใช้ที่โรงเรียนเวลาที่ร้อนๆนะบางทีพัดลมในห้องเรียนน่ะมันเป่าไม่ทั่วถึงอากาศก็ร้อนครับแล้วก็ส่งผลต่อเวลาที่เขาเรียนด้วยนะครับก็อาจจะให้เขาไปหนีบที่โต๊ะเรียนหนังสือเขาเพราะว่าสามารถหมุนได้นี่หนีบเสร็จปุ๊บนี่นั่งทำงานเขียนหนังสือไปครับนี่ก็หมุนพัดลมมา หมุนวันนี้ก็นั่งเขียนเรียนหนังสือไปอยากจะให้เย็นขึ้นมาที่คอที่หน้าหน่อยก็นี่ปักขึ้นมาแบบนี้ <laughs> หรือบางท่านก็เอาไปหนีบโต๊ะทำงานได้หมดเลยครับอยากหนีบที่ไหนก็หนีบไปได้เลยชอบสุดตรงที่มันสามารถหนีบได้ทุกที่นะครับแล้วก็หมุนได้รอบตัวรอบทิศทางของเขาเลย สมมติว่าบางท่านอาจจะไปหนีบที่รถอะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็ไปหนีบแล้วก็หมุนครับผมนี่ หมุนปรับองศาเอาอยากจะได้แบบไหนประมาณไหนหมุนปรับองศาเอาเลย <laughs> สมกับเป็นพัดลมมินิใช้งานได้ดี ประมาณนี้ก็เย็นถือว่าเย็นใช้ได้เลยล่ะ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากครับพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ครับเนี่ยแล้วไม่หนักด้วยเบาดีนะครับเอาไปตั้งไปวางไปหนีบได้ ทุกที่เลย ในส่วนของ หน้าพัดลมนะครับ ก็อยู่ที่ 6 นิ้วนะครับโอ้โหแต่มั่นใจเลยครับสำหรับตัวหนีบเขาเนี่ยครับดูดิแข็งนะเนี่ยครับนี่ผมกด2มือนะโอ้โหแข็งใช้ได้เลยหนีบแบบนี้ไม่หลุดง่ายๆแน่นอนครับผมเนี่ยบีบมือเดียวยังไม่อยากจะอ้าให้เลย <laughs> เนาะดีๆแบบนี้ไม่หลุดง่ายเวลาที่เราไปหนีบใช้งานเนาะ